ที่หนูแบบขยันทุกวันเนี่ยแต่ก่อนหนูลำบากมากเลย
จ้า จ้านั่นแหละเราก็เลยคิดได้เนาะ
แต่ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก่อนหนูลำบากหนูเคยว่า
เออหาเงินไม่ได้เนาะ
หนูอยากว่า บอกแม่หนูแม่หนูอยากมีเงิน
เออ
อยากใส่เสื้อผ้าสวยๆอยากใส่ทองสวยๆอยากนั่งรถสวยๆอยากมีบ้านสวยๆแบบ
เออ เออ จ้า เออ
คือแบบความคิดของเด็กน้อยแบบว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะเท่าไหร่อย่างเงี้ย
จ้า จ้า
เห็นเขาแต่งตัวสวยก็อยากแต่งตัวสวยเหมือนเขา
ความฝันก็ใกล้จะครบแล้วเนาะ
ก็
<chuckles> เหลือแต่บ้าน
ใกล้จะ เดี๋ยวจะบ้าน
<chuckles> เหลือแต่บ้านอืมดีแล้วล่ะ
แล้วเรา
เราใฝ่ฝันมันดีแล้วเด้
ใช่ค่ะ เลยบอกอยากให้แม่มาอยู่ด้วย
จ้า คนที่ไม่ใฝ่ฝันไม่ดีเด้ <chuckles>
เหมือนแต่คนที่ไม่ใฝ่ฝันคือเหมือนเขาใช้ชีวิตไปวันๆของเขาคือ
ใช่ ไปวันๆใช่
แค่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แค่เนี้ยแค่เนี้ยจบเขาไม่ได้คิดว่า
จ้าเออจบ จ้า
วันนี้ต้องทำงานพรุ่งนี้ต้องมีเงินเก็บมะรืนนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเขาไม่ได้คิดแบบนี้คิดแค่ว่า
จ้า ใช่ ใช่เออเขาไม่คิดหรอกอืม
อยู่ไปเท่านี้ก็พอ
เอออยู่ไปวันๆ
ใช่
พอได้อยู่ได้กินก็พอนะ
ใช่ แต่ละคนทุกคนมีความฝันเขาต้องคิดว่าเราต้องเก็บเงินส่วนนี้ไว้เพื่ออนาคตเราทำแบบนี้นะ
จ้า ใช่ อืม
แต่คือความคิดของหนูคือหนูอยากอนาคตแบบอายุเยอะแล้วหนูอยากสบายหนูไม่อยากเหนื่อยหนูอยากลำบาก
จ้า อืม จ้า
ยอมลำบากตั้งแต่แบบตอนเนี้ย
ใช่
อดหลับอดนอนหนูนอน4 ทุ่มดูลูกให้ลูกกินนมด้วยนะสี่บางครั้งให้ลูกกินนมตื่นไม่ค่อยได้นอนมาขายของต่ออย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เนาะ เก่งเนาะ อืม เก่งเก่งเราลำบาก
แต่ก่อนหนูลำบากก็นี่ไงหนู
อืมอันนี้เราไม่ถือว่าลำบากเนาะ
เลยว่า ใช่หนูเลยคิดว่าพ่อแม่หนูจนไม่ได้ว่าหนูว่าเกิดมาในความจนหนูคิดว่าขอบคุณพ่อแม่เป็นเพราะพ่อแม่
อืม อืม จ้า
ให้หนูลำบากตอนนั้นทำให้หนูสบายตอนเนี้ย
อืม จ้า จ้า
อืมค่ะ
ก็ดีเด้ล่ะ อืม
เหมือนเราผ่านความลำบากมาเยอะเราก็เลยแบบไม่กลัวความลำบาก
จ้าเออ จ้า ก็ดีเด้เนาะ
อืม
ย่าก็ดีปู่ก็ดีเนาะ ที่ขายของก็ดีอีก <chuckles> อืม ก็เลยพอดีกันเลย หาเอาบัดทีนี้
เก็บเล็กผสมน้อยเอาต่อไป
จ้าเก็บเล็กผสมน้อยเอา เนี่ยลูกชายแกก็จะไปถ่ายวิดีโอด้วย
เขารถแห่เหรอคะ
จ้ารถแห่
แห่บ้านไหนกันเนี่ยช่วงนี้ยังมีแห่
สงสัยไปแห่ที่ขอนแก่นหรือว่าอะไร
โอ้ไปไกลอยู่นะเนี่ย
จ้า มันเข้าพรรษาเด้แต่วันมีมันว่ามันมีงานอยู่เด้ จ้าแต่มันมีงานอยู่ ตั้งแต่เครื่องเสียงพวกน้าก็ยังนั้นเด้ก็ยังมีงานอยู่เด้ จ้า ก็ไปงาน เมื่อคืนก็ไปศรีสะเกษ วันที่6ก็จะไปเนี่ยมมสเนี่ย
ไปคนละสายกับพ่อเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้าบางทีพ่อไอ ไม่อยู่ ติดธุระ แกว่างแกก็ไปแทน จ้า ช่วยกัน
ช่วยกันธุรกิจ
จ้าช่วยกันทำมาหากิน <laughs>
แต่เห็นเขาดีเนาะเขาเอาเงินมาให้แม่
จ้า จ้า
ส่วนน้อยมากนะที่ลูกจะเอาเงินมาให้
<laughs> แขก
แม่อย่างนี้นะ
จ้า ให้หมดนั่นแหละ เพราะแกยังไม่มีครอบครัวเนาะ เดือนหน้าก็จะไปรับปริญญาแล้ว รับปริญญา